ปลาโจก หรือปลาตะโกกที่คนภาคกลางเขาเรียกกัน ปลาพวกนี้บ่ว่าสิเฮ็ดเมนูลาบ ก้อย ต้ม ย่าง ปิ้ง นึ่ง แซ่บ มันจ้าวจ้าว ปลาตองกาย ปลานี่เฮ็ดมันปลากินกับข้าวสวยแซ่บ หรือว่าสิเฮ็ดลาบเหนียว กินก็แซ่บคือกัน ได้มาสองตัวครับ นี่ครับ ปลานกเขาเนี่ย บางคนก็ว่ามันผิดกระบุน บางคนก็บ่กิน ปลาไทยเพิ่นเรียกปลาหัวเหม็นเหมือนกัน มีช็อตเด็ด ปลานวลจันทร์ เฮ็ดหยังกินดีครับ ได้มาหลายปานนี้
คาดสิได้บินมาคือนกเจ้า คาดสิบ่ได้บินเจยเจิดหนี เบิ่งดียังหยังนี่ตัวครับ ปลาใหญ่ติดด่าง ฟูอ่างลางขาวจากผากอยู่ ค่อยๆ เอาตองซ้อนไปตักเอา เฮ็ดแฮงบ่ได้เด้ เฮ็ดแฮงมันสิดิ้นขาด ปลาตัวนี้บ่น่าจะต่ำกว่า 3-4 โลครับ เปรียบเทียบใส่มือกับเทพยูแล้ว หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ หมานแต่หัวค่ำเว้ยมื้อนี้ <laughs> คาดสิได้บินมาคือนกเจ้า คาดสิบ่ได้บินเจยเจิดหนี เบิ่งดียังหยังนี่ตัวครับ ปลาใหญ่ติดด่าง ฟูอ่างลางขาวจากผากอยู่ ค่อยๆ เอาตองซ้อนไปตักเอา เฮ็ดแฮงบ่ได้เด้ เฮ็ดแฮงมันสิดิ้นขาด ปลาตัวนี้บ่น่าจะต่ำกว่า 3-4 โลครับ เปรียบเทียบใส่มือกับเทพยูแล้ว หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ หมานแต่หัวค่ำเว้ยมื้อนี้ <laughs> คาดสิได้บินมาคือนกเจ้า คาดสิบ่ได้บินเจยเจิดหนี เบิ่งดียังหยังนี่ตัวครับ ปลาใหญ่ติดด่าง ฟูอ่างลางขาวจากผากอยู่ ค่อยๆ เอาตองซ้อนไปตักเอา เฮ็ดแฮงบ่ได้เด้ เฮ็ดแฮงมันสิดิ้นขาด ปลาตัวนี้บ่น่าจะต่ำกว่า 3-4 โลครับ เปรียบเทียบใส่มือกับเทพยูแล้ว หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ หมานแต่หัวค่ำเว้ยมื้อนี้ <laughs> คาดสิได้บินมาคือนกเจ้า คาดสิบ่ได้บินเจยเจิดหนี เบิ่งดียังหยังนี่ตัวครับ ปลาใหญ่ติดด่าง ฟูอ่างลางขาวจากผากอยู่ ค่อยๆ เอาตองซ้อนไปตักเอา เฮ็ดแฮงบ่ได้เด้ เฮ็ดแฮงมันสิดิ้นขาด ปลาตัวนี้บ่น่าจะต่ำกว่า 3-4 โลครับ เปรียบเทียบใส่มือกับเทพยูแล้ว หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ หมานแต่หัวค่ำเว้ยมื้อนี้